สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียน โรงเรียนพุทธิโศภน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/4 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ 2 กันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบของการทำบัวลอยนั่นเอง ซึ่งเราก็ได้รู้ว่าบัวลอยเนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ในการที่จะนำมาทำเป็นบัวลอยได้ไม่ว่าจะเป็นแป้ง นี่น้ำตาล สีผสมอาหารจากธรรมชาติ อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้นะคะในเรื่องของแป้งค่ะ เราจะมาเลือกแป้งในการทำบัวลอยกันค่ะ เราจะมารู้จักกับแป้งกันนะคะว่าแป้งนั้นน่ะเป็นอย่างไร และแป้งมีแป้งอะไรบ้าง เราจะมาเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับแป้งกันก่อนค่ะ แป้งนะคะจัดอยู่ในกลุ่มสารอาหารกลุ่มประเภทของคาร์โบไฮเดรตค่ะ คาร์โบไฮเดรตก็อย่างเช่น กลุ่มนี้ก็จะมีพวกข้าว พวกเผือก พวกมัน ซึ่งก็จะมีแป้งอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็จะเวลากินอาหารเข้าไปแล้ว เราก็จะให้พลังงานค่ะ ก็จะให้พลังงานแก่ร่างกายของเรา เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของแป้งนั่นเองนะคะ แป้งกินเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้เรามีพลังงานในการที่จะใช้ชีวิตดำเนินกิจกรรมต่างๆค่ะ แป้งเนาะกินเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วเอ้ามันเป็นแป้งแล้วเราจะได้พลังงานอย่างไร ก็คือแป้งถ้าเรากินเข้าไปแล้ว มันจะเกิดการย่อยค่ะเด็กๆ รู้จักการย่อยไหมคะ การย่อยก็คือทำให้สิ่งที่มีขนาดใหญ่ ให้มันมีขนาดเล็กลงนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าการย่อย ซึ่งแป้งเรากินแป้งเข้าไป สิ่งแรกที่ทำการย่อยแป้งนะคะ ก็คืออะไรคะ ก็คือปากของเราค่ะ ปากนะคะก็จะทำหน้าที่ในการย่อยแป้งค่ะ นี่ทำหน้าที่ในการย่อยแป้งค่ะ ก็จะปล่อยเอนไซม์หรือน้ำลายออกมาทำให้แบบว่าแป้งเนี่ยนะคะมีความอ่อนนุ่มแล้วเราสามารถที่จะกลืนลงไปได้ค่ะ หลังจากนั้นแป้งก็จะถูกย่อยที่อีกที่หนึ่งก็คือที่ลำไส้เล็กค่ะ แป้งจะถูกย่อยอีกทีที่ลำไส้เล็กย่อยจนมันมีขนาดเล็ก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 หลังจากนั้นลำไส้เล็กก็จะดูดซึมเข้าไปค่ะดูดซึมเข้าไปร่างกายก็จะเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานทำให้เรามีกำลังค่ะกำลังในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะอันนี้ก็คือแป้งนั่นเองเนาะ แป้งนะคะกินเข้าไปแล้วนะคะกินเข้าไปฟันของเราก็จะทำหน้าที่ในการบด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 ให้มันละเอียดนะคะให้มันละเอียดหลังจากนั้นก็ผสมผสานกับน้ำลายกลืนเข้าไปถูกย่อยที่ปากแล้วก็ที่ลำไส้เล็กค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้กันว่าแป้งนั้นน่ะ มีอะไรบ้างนี่เราจะมาดูกันว่าแป้งมีอะไรบ้าง แป้งที่ใช้ทำขนมเนี่ยมีอะไรบ้างเราจะมาเรียนรู้กันค่ะมาดูแป้งอันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือแป้งข้าวเจ้าค่ะแป้งข้าวเจ้านั่นเองเนาะแป้งข้าวเจ้าค่ะต่อไป2นะคะก็คือแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นอันที่3แป้งสาลีแป้งสาลีอันที่4ก็คือแป้งถั่วเขียว แป้งถั่วเขียวและอันที่5นะคะแป้งชนิดที่5ก็คือแป้งมันสำปะหลังนี่แป้งมันสำปะหลังและแป้งอันที่6ก็คือแป้งเท้ายายม่อมค่ะเท้ายายม่อมนั่นเอง มีทั้งหมดอยู่6ชนิดนะคะที่นำมาทำเป็นขนมนี่ที่สามารถนำมาทำเป็นขนมได้อันที่1เลยก็คือแป้งข้าวเจ้า 2 แป้งข้าวเหนียว 3 แป้งสาลี 4 แป้งถั่วเขียว 5 แป้งมันสำปะหลัง 6 แป้งเท้ายายม่อมค่ะนี่มีทั้งหมดอยู่6ชนิดนะคะที่สามารถนำมาทำขนมได้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแป้งชนิดไหนน่าที่สามารถนำมาทำเป็นขนมบัวลอยที่เป็นลูกกลมๆได้นี่เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ต้อง ฟังให้ดีๆนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจเดี๋ยวเด็กๆก็จะสามารถบอกได้ว่าแป้งอะไรที่สามารถใช้ทำขนมบัวลอยของเราค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มกันตรงที่แป้งข้าวเจ้ากันนะคะ แป้งข้าวเจ้าทำมาจากเมล็ดข้าวเจ้า เหมาะทำอาหารที่ต้องการความอยู่ตัว เนื้อที่ได้ก็จะมีความแข็งร่วน เมนูที่แนะนำคือ ขนมเบื้อง ขนมชั้น ลอดช่องค่ะ ต่อไปค่ะ แป้งต่อไปก็คือ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวทำมาจากเมล็ดข้าวเหนียว ชนิดเดียวกับที่กินคู่กับส้มตำ เหมาะกับอาหารที่ต้องการความเหนียวนุ่ม เมนูที่แนะนำ บัวลอย ขนมเทียน ขนมบ้าบิน ต่อไปค่ะ แป้งชนิดที่ 3 ก็คือ แป้งสาลี แป้งสาลีบางคนเรียกว่าแป้งเค้ก ทำมาจากแป้งสาลีชนิดเบา ไม่ค่อยดูดซับน้ำ เหมาะสำหรับทำเมนูขนมเค้กทุกชนิดเลย เมนูแนะนำ ขนมกลีบลำดวน ขนมปุยฝ้าย ขนมสาลี่ค่ะ แป้งชนิดที่ 4 ก็คือ แป้งถั่วเขียวค่ะ แป้งถั่วเขียวแน่นอนเลยว่าก็ทำมาจากเมล็ดถั่วเขียว ลักษณะใสคล้ายวุ้น มันเงา เหมาะสำหรับเมนูที่ต้องการความอยู่ตัว เมนูที่แนะนำ สลิม ตะโก้ ขนมลืมกลืน ต่อไปค่ะ แป้งชนิดที่ 5 ก็คือ แป้งมันสำปะหลัง แป้งมันสำปะหลังก็ทำมาจากมันสำปะหลังนั่นเองค่ะ บางคนเรียกว่าแป้งมัน เหมาะกับอาหารที่มีความเหนียวใสขึ้นเงา เมื่อเย็นจะคืนตัวง่าย เมนูที่แนะนำ ทับทิมกรอบ ปลากริบไข่เต่า หอยหลอด ต่อไปค่ะ แป้งสุดท้ายก็คือแป้งเท้ายายม่อมค่ะ ทำมาจากหัวมันเท้ายายม่อม เป็นแป้งราคาสูง เก็บเกี่ยวได้ปีละครั้ง เหมาะสำหรับทำอาหารที่ต้องการความข้นเหนียวและมันวาว เมนูที่แนะนำ ขนมเปียกปูน ขนมดอกไม้ และขนมถ้วยค่ะ
และนี่นะคะก็คือประเภทของแป้งนะคะที่นำมาใช้ทำขนมนั่นเองค่ะ อย่างที่คำถามที่ถามไปตอนต้นถามว่านักเรียนคิดว่าขนมบัวลอยใช้แป้งอะไรในการทำนี่เด็กๆตอบได้ไหม ตอบได้หรือเปล่า นี่หากใครที่ยังไม่รู้นะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปตอนเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาเฉลยกันว่าแป้งชนิดไหนที่ใช้ในการทำขนมบัวลอยค่ะสำหรับวันนี้นะคะไม่มีการบ้านค่ะ ไม่มีการบ้านเนาะแต่ให้เด็กๆเนี่ยไปทบทวนดูว่าแป้งมีกี่ชนิด และแป้งมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ให้กลับไปทบทวนที่คลิปได้ ถ้าสัปดาห์หน้าครูให้เด็กๆตอบคำถามเด็กๆก็จะต้องตอบได้นะคะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ 2 ก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้คุณครูชนันทิดาไป ขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะคะเด็กๆคะบ๊ายบายค่ะ